เอาเป็นว่าเรามาเปิดประเดิม patch นี้ด้วยการสุ่มกาชากันเลยดีกว่าครับผมสำหรับ patch 4.6สำหรับเงามายาเท่าธุลีกับ Arlecchino ท่านพ่อของเรา มีอยู่103 roll กับอีก 2,000 กว่า Primogem จะลีลาไปเลย 10 roll แรกไม่มีการันตีบอกเลย มันก็ต้องเป็นม่วงอยู่แล้วแน่นอนเออเชฟไฟ ไม่ใช่หนึ่งในสมาชิกครอบครัวด้วย ไป 10 roll แรกไป อย่าได้ใจเสีย 10 roll ต่อไป ก็ยังฟ้าเหมือนเดิม เอ้ย ก็ยังม่วงเหมือนเดิม ปั๊บ ก็ยังเป็น <laughs> เชฟไฟเหมือนเดิม เอ้ย ไม่ได้วนลูปคลิปนะเว้ย ใจเย็นไป อย่าหยอง อย่าไปหยอง 30 roll <laughs> โอ้โห40 roll มาแล้ว 40 roll ไม่มีการันตีด้วยมา พรัมเฮ้ย ตกใจ อันนี้ครอบครัวมาแล้วหนึ่ง พลังแห่งครอบครัว เชิญพ่อมาสิ เอ้ยจ้า
第4召喚第4位、
เอ้ย มีเสียงพากมาด้วย
召使いArlecchino だ。
สุดยอด
ハウス・オブ・ハウスの子供たちには。
พลังแห่งครอบครัว สุดยอดครับผม มา อย่าได้หยอง อย่าได้หยอง อาวุธไปเลย เป็นเลือกถูกกันแล้วอันแล้วใช่ไหมโอเค อาวุธไปเลย อย่าได้หยอง อย่าได้หยอง 10 roll ไม่มีการันตีเหมือนกัน เฮ้ย มา อย่าได้หยอง อย่าได้หยอง บอกเลย ปึ๊บ ปึ๊บ 2 3 4 เอ้ย ตกใจ ธนูไม่เอาสิ 5 6 7 8 9อู้ธนูรีเน็ต โอเค ไม่เป็นไร มัน10 roll ไง ไม่เป็นไร ก็ถือว่าได้ ถือว่าได้ เอาเป็นว่า อย่าไปหยอง ไปต่อเลย 10 roll ต่อไป โอ้โหดาบใหม่2อันเลย แสดงว่าผมไม่เคยสุ่มตู้อาวุธของลีเย่ เอ้ย ของฟอนเตนเลยเนี่ย 20 roll โอ้โห ดาบเอเลนเยเกอร์ 30 roll <laughs> ดาบเอเลนเยเกอร์แบบแต่อันใหญ่กว่า ไปต่อ โอ้โห หอกเสียงหลิน ดากอนเบรนอุ้ย หยุนจิน แต่ก็ C6 ไปแล้ว กับหอกของนาง ต่อครับผม เท่าไหร่แล้วไม่รู้จำไม่ได้ เอามา ต้องทองแล้วแหละ ทำไมทองมาไหวแล้วได้ดาบเอเลนเยเกอร์มาเนี่ย 10 roll ต่อไป มันต้องมาแล้วอันเนี้ย มันต้องอย่าหลุด rate เอ้ย ดาบเอเลนมาก่อนแล้ว เอ้ย น้องหยุนจีนน้องมาผิดตู้ปะเนี่ย 3 4 เอ้ยยาคริมสันมูนผม <laughs> ทรงหอกมันเหมือนหอกเจดผมตกใจเลยเมื่อกี้ <laughs> เหมือนหอกเจดรู้สึกตกใจ ใจหายไปอยู่ตาตุ่ม ถือว่าสวยงามครับผม ถือว่าสวยงาม ปิดฉากไปได้ดีครับผม เป็นอะไรที่ดีกับการเริ่มต้น patch 4.6 ครับผม ถือว่าดี ถือว่าดี โอเค สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ รักทุกคนนะครับ ขอให้โชคดีกับการฟาร์ม artifact ให้ตัวของท่านพ่อ บ๊ายบาย